เอาเสิร์ฟไปเจ้าต้าเปิด ยกเข้ามาเจ้าหนึ่งว่าไงเตะดี เอาเสิร์ฟยอดมาเจ้าจ๋อเปิดเอายกเข้าไปว่าไงเตะเรียบร้อยดี เสิร์ฟไปแล้ว8-6นะครับ เอาเสิร์ฟมาเจ้าเตยเปิดเจ้าเตยยกเข้าไปเจ้าจ๋อว่าไงเตะเรียบร้อยเตยกำลังจะเสิร์ฟไป เสิร์ฟไปแล้วต้องเปิดเจ้าต้ายกเข้ามาเจ้าหนึ่งว่าไงเตะใส่เน็ตเอาแล้ว เจ้าเตยกำลังจะเสิร์ฟแล้วครับไล่ขึ้นมาติดๆนะครับ เอาเสิร์ฟไปแล้วเจ้าหนึ่งเปิดหัวเจ้าต้ายกเข้ามาเจ้าหนึ่งว่าไงเตะใส่เน็ตเอาแล้วแต้มเท่ากัน8-8นะครับกำลังจะเสิร์ฟไป เอาแล้วครับเจ้าต้ายกเข้ามาเจ้าหนึ่งว่าไงมง เอาแล้วเจ้าหนึ่ง ซ้ำเสีย3ลูกติดเตะใส่เน็ต2ครั้งมงไม่ข้ามอีก1ครั้ง ทำให้ซีโอขึ้นนำนะครับจากแต้มที่ตามมา6-8ตอนนี้ขึ้นนำไปเป็นที่9-8ไปที่เรียบร้อยแล้ว เอาเสิร์ฟไปแล้วเจ้าหนึ่งเปิดหัวเจ้าต้ายกเข้ามาเจ้าหนึ่งว่าไงเตะ ไม่ออกนะครับ เอาเสิร์ฟมาเจ้าเตยเปิด เจ้าเตยยกเข้าไปเจ้าจ๋อว่าไง เอา แก้ไขดีนะครับเจ้าจ๋อเตยกำลังจะเสิร์ฟแต้มยังนำอยู่9-8เอาเสิร์ฟไปแล้วเจ้าหนึ่งเปิดหัวเจ้าต้ายกเข้ามาเจ้าหนึ่งว่าไงเตะเรียบร้อยดี เจ้าต้าเสิร์ฟมาแล้วเอาเปิด เอายกเข้าไปเจ้าจ๋อว่าไง เอาเจ้าหนึ่งเจ้าต้ายกเข้ามาเจ้าหนึ่งว่าไงแต้มไม่แต้มเตะเอาโดนเข่าแล้วเตยเอายกเข้าไปเจ้าจ๋อเตะเอาเตะดีนะครับโอ้โหทัดเน็ตลงนะครับ9-8นะครับนี่ครับเจ้าเตยซัมติงกำลังจะเสิร์ฟไปนะครับ เอาเสิร์ฟไปแล้วเจ้าหนึ่งเปิดหัวเจ้าตายกเข้ามาเจ้าหนึ่งว่าไงซันแบ็กเอาโดนเกี่ยวเจ้าเตยยกเข้าไปเอาแปรเข้าไปก่อนเอาเสิร์ฟมาเจ้าเตยเปิดเจ้าจ๋อว่าไงเรียบร้อยดีเอาแล้วแก้ไขลูกที่2นะครับ9-8เอาเจ้าเตยเสิร์ฟไปแล้วเอาทัดเน็ตลงด้วยนะครับเอาแล้ว เอาดิครับเจ้าเตยกำลังจะเสิร์ฟไปอีกหนึ่งลูก10-8นะครับเอาออกนะครับเสิร์ฟแรงไปหน่อย เจ้าตากำลังจะเสิร์ฟมา เจ้าเตยเปิด เจ้าเตยยกเข้าไปเจ้าจ๋อว่าไงเต็มรอบเรียบร้อยดี ขอคนนั้นหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ฝากกดติดตามในช่องเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับ เอา เสิร์ฟไปเอาเสิร์ฟติดเน็ตนะครับเอาแล้ว เจ้าต้าเสิร์ฟมาเอาเปิด จ๋อว่าไงเตะดีนะครับเอาแล้วแก้ไขได้10-8เอาเสิร์ฟไปเจ้าต้าเปิดเจ้าต้ายกขึ้นมาเจ้าหนึ่งว่าไงเตะเรียบร้อย8-10ครับเจ้าต้าเสิร์ฟมาหยอดหน้าเน็ตเจ้าเตยเปิดด้วยหลังเท้ายกเข้าไปเจ้าจ๋อว่าไงเตะเรียบร้อย10-8เอาเสิร์ฟไปเจ้าหนึ่งเปิดหัวเจ้าต้ายกเข้ามาเจ้าหนึ่งว่าไงเตะเรียบร้อย เอาเจ้าต้าเสิร์ฟมา เจ้าจ๋อเปิดเรียบร้อยนะครับฝั่งนี้เปิดแตกหมดสิทธิ์ไล่นะครับ9-10นะครับไล่ตามมาเอา ก็ออกนะครับ เอาละครับนี่ครับเจ้าเตยซัมติงกำลังจะเสิร์ฟแฟนกองเชียร์บอกฝันหน่อยฝันหน่อย เอา ได้ผลนะครับ11-9เสิร์ฟไปแล้วเสิร์ฟติดเน็ตนะครับโอ้โหทัด เอาเสิร์ฟมาเอาทัดเน็ตยังไม่ตายเจ้าจ๋อว่าไงเอาโดนเกี่ยวเอาแล้วครับเจ้าเตยเปิดเจ้าเตยยก เจ้าจ๋อเหยียบเอา โอ้ย ถ้าไม่ถูกเจ้าต้าเมื่อกี้เจ้าหนึ่งเกี่ยวแน่นอน11-9นะครับหนังเจ้าเตยซัมติงกำลังจะเสิร์ฟไป เสิร์ฟหยอดไปเจ้าต้าเปิดด้วยหลังเท้ายกเข้ามาเจ้าหนึ่งว่าไงเตะเรียบร้อยไหมเอาเสิร์ฟหาก็เอาแล้วเจ้าจ๋อ เรียบร้อย โอ้ย ขึ้นแท่นแล้วครับตอนนี้ค่ายซีโอขึ้นแท่นไปแล้ว12-9เกมไม่เกม เสิร์ฟไปแล้วเจ้าหนึ่งเปิดหัวเจ้าต้ายกเข้ามาเอา เกมไปแล้วครับเอาแล้วครับยกเกมไปแล้วครับ ผู้ชนะได้แก่เจ้าเตยซัมติงกับเจ้าจ๋อนะครับเอาชนะไปที่13-9